ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ผมมีอดีตที่ผิดพลาดที่ทำให้แม่ต้องปาดน้ำตาแต่ว่าเมื่อผมอยากทำความดีเพื่อแม่สักครั้งหนึ่ง จึงตัดสินใจมาบวชภาคฤดูร้อนเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์ หลังจากลาสิกขาแล้วผมจึงหักดิบอบายมุข แล้วก็หักมุมชีวิตด้วยการสละปริญญาตรีทางโลก และหน้าที่การงานที่กำลังก้าวหน้าไว้ข้างหลัง แล้วก้าวไปข้างหน้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันผมก็เป็นพระลูกชายครูไม่ใหญ่ได้แปดพรรษาแล้วครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมเฉียดตายก่อนวัยอันสมควรมาแล้ว ห้าหก ครั้ง เช่นครั้งหนึ่งเมื่อผมอายุ สิบสอง ปี วันนั้นผมได้ไปเล่นน้ำที่สระใกล้บ้านเป็นสระที่เกิดขึ้นจากการขุดหน้าดินเอาไปขาย มีความลึก ถึงหกเมตร ผมยืนริมสระแล้วก็โดดลงไปในน้ำ แล้วก็ว่าเท้าทั้งสองข้างดิ่งลงไปเลย จนถึงก้นสระ นี่เท้าทั้งสองดิ่งลงไป ติดแน่นกับดินโคลนเหนียวเหนียว ดิ้นยังไงมันก็ยังไม่หลุด อยู่ในระดับ นี่หกเมตรน้ำลึก เฮือกสุดท้าย ผมสปริงตัวอย่างสุดแรงตายไหม จนหลุดจากโคลนได้รอดตายยังวุดวิดอือหือ อีกครั้งหนึ่งตอนอายุสิบห้าปีผมขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่ง ในวัยคะนอง ตอนนั้นรถกระบะที่ขับตามมาข้างหลังพุ่งชนมาที่รถมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับอยู่ ผมและรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปคนละทิศละทาง แล้วก็มีรถกระบะอีกคันขับรถพุ่งตรงมายังผมที่นั่งกลางถนน ตอนนั้นรถยนต์ก็เบรกดังเอียดกลางถนน จอดนิ่งห่างจากผม แค่สองเมตรเท่านั้น ตายไหม แม้มรณะภัยจะปรากฏอยู่ต่อหน้าก็หาทำให้ผมรู้จักใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไม่ ต่อมาเมื่อผมอายุสิบหกปี ขณะที่กำลังเรียนเทคนิคปวช ตอนนั้นผมไม่รู้จักเลยว่าเพื่อนที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะผมคบคนพาลเป็นมิตร ชอบเที่ยวกลางคืน ชอบดื่มสุรา แต่ว่าไม่มีนารีนะครับ จนผมติดใจ นี่ถ้าหากว่าย้อนเวลาได้เนี่ยผมอยากจะกลับหลังหัน แล้วก็ไปบอกพี่ๆและเพื่อนๆ ถ้าย้อนกลับเวลาได้จะไปชวนผู้พี่ๆเขาดื่มน้ำเย็น บ่อยครั้งที่แม่ต้องร้องไห้เพราะผม แต่ความรักของแม่นี่แหละครับที่จะที่เปลี่ยนชีวิตของผมได้ เริ่มมาจากว่าผมไปงานวันเกิดเพื่อน เราฉลองวันเกิดกันที่ร้านอาหาร แล้วก็ดื่มสุราอย่างสนุกสนานประมาณสิบกว่าคน ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสอง เพื่อนๆต่างเมาไม้กันทั่วหน้า รวมทั้งตัวผมที่เมาแล้วออกครั้งแล้วครั้งเล่า จนไม่มีแรง เพื่อนๆยังช่วยกันหิ้วปีกที่บินไม่ได้ของผม ไปนอนที่บ้านเพื่อน เมื่อส่างเมาแล้ว ผมกลับถึงบ้านเวลาเช้า เมื่อถึงบ้านหน้าตาแม่อิดโรยมาก เราก็ไม่ได้นอนตลอดคืน แม่พูดกับผมว่า ลูกแม่น่ะเป็นห่วงลูกมากนะ จนแม่น่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน ทีหลังกลับมานอนบ้านเรานะลูกนะ ตอนนั้นผมรู้สึกแปลบขึ้นมาในหัวใจ พร้อมกับคิดในใจว่า วันนี้ ผมทำให้แม่เสียใจ แต่สักวันหนึ่ง ผมจะทำให้แม่ดีใจ จะทำไงให้แม่ดีใจเนี่ย วันแห่งความรักวันพรุ่งนี้เนี่ย พอผมมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมก็ยังทำตัวเหลวไหลเช่นเดิม แต่ละวันหนึ่งผมได้เห็นป้ายโฆษณาที่เขียนว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย นี่แหละใช่เลย โย เยโบ เยโบ สิ่งดีๆที่ผมจะมอบให้แม่ ผมตัดสินใจบวชธรรมทายาททันที ในปีสองห้าสี่ศูนย์ เมื่อไหร่แอฟริกาใต้จะบวช การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ผมพบความสุขที่แท้จริง ผมเข้าใจว่าการมีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร มีค่ายิ่งกว่าแก้วแหวน <laughs> แก้วแหวนเงินทอง หลังจากลาสิกขาแล้ว ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ <laughs> เป็นคนดีด้วยความสมัครใจ มาเป็นอาสาสมัครที่วัด แล้วก็ตัดสินใจบวชอีกครั้งหนึ่ง ในปีสองห้าสี่สองซึ่งบวชอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ เพราะชีวิตสมณะคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ ที่ผมจะมอบให้แม่ผู้ทำให้ชีวิตผมได้มีทุกวันนี้ ผมตั้งใจที่จะบวชอยู่สร้างบารมีกับคุณครูแม่ใหญ่ตลอดไปครับ อืม ชื่นใจ เมื่อพรรษาที่หก ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมป่วยเป็นโรคมะเร็งในช่องท้อง หมอบอกเป็นมะเร็ง ระยะที่สอง เป็นระยะที่มะเร็งกำลังก่อตัว ถ้าดูแลสุขภาพดีจะมีโอกาสหายขาดได้ แล้วหมอยังบอกว่าก้อนเนื้อร้ายขยายตัวอย่างรวดเร็ว หมอผ่าตัดทันที แล้วก็รักษาด้วยวิธีฉายแสง ร่างกายอ่อนแอลงมาก โอ้จากเดิมน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลเหลือเพียง สี่สิบ กว่ากิโลเท่านั้น ต่อมาเมื่อผมมีโอกาสขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สุขสันโดษ ได้ฝันว่าครูไม่ใหญ่เดินมาหาพร้อมกับนำเทียนที่มีดวงสว่าง มาปักทับกับเทียนของผมที่มีแสงริบหรี่ใกล้ดับ วันรุ่งขึ้นอาการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นอย่างประหลาด ต่อมาเมื่อปี สองห้าสี่เก้า หมอตรวจและพบว่า และบอกว่า ผมหายขาดจากโรคมะเร็งร้ายได้อย่างรวดเร็วมากๆนี่ทั้งๆที่ผมเป็นโรคนี้ได้เพียงแค่ปีเศษเท่านั้น หายเลยนะลูกนะ หายขาดไปเลย อืม โยมแม่ได้เคยร่วมลงทุนทำนากุ้ง กับหมู่ญาติในช่วงแรกๆกุ้งที่เลี้ยงเอาไว้กับตัว <laughs> อ้วนพี <laughs> แต่เลี้ยงกุ้งเราไม่ค่อยมีปัญหา แต่นี่ให้กุ้งเลี้ยงนะ กุ้งเลี้ยงตอนแรกเลี้ยงกุ้งเอาไว้เอาตัวอ้วนพีทำให้ราคาดีจนสามารถขายกุ้งได้แบบยกบ่อเลยครับเงินทองก็ไหลมาเป็นกอบเป็นกำ แต่ช่วงหลังๆกุ้งที่เลี้ยงไว้กับสามัคคีกัน ตายหมู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมานฉันท์กันตายหมู่ จนกระทั่งตายเรียบ <laughs> ยกบ่อเลยทำให้เลิกกิจการแล้วก็ขาดทุนอย่างยับเยิน พร้อมกับหนี้สินอีกมากมายกลายเป็นอดีต <laughs> ถูกต้องจะไร้กลีบกุหลาบ มาโปรยบนเส้นทางชีวิตอีกต่อไปแม้ร่องรอยของหนามกุหลาบก็ไม่ได้เห็น <laughs> เรียกว่ายกไปทั้งต้นเลย <laughs> เพราะอะไรจะขนาดนั้นนอกจากนี้ธรรมชาติก็ยังซ้ำเติมเพราะในช่วงหน้าฝนตลอด เจ็ดแปด เดือน เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ที่บ้านเกิดของผมคือที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี มักเกิดอุทกภัยจากพายุฝนตกที่กระหน่ำลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินทำให้น้ำท่วมบ้านของผมอยู่เป็นประจำ มันเป็นเรือนแพไปเลย บางปีน้ำในบ้านก็ท่วมสูงระดับหัวเข่า แต่บางปีน้ำก็ท่วมสูงระดับเอว ส่วนปีที่แล้วนี้ <laughs> ปีสองห้าสี่เก้า ระดับน้ำสูงจน เกือบมิดชั้นล่างของบ้าน แต่เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิธรรมกายโดยพระราชภาวนาสุด ซึ่งชาวจันทบุรีทุกคนต่างซาบซึ้ง และขอกราบขอบพระคุณครูผู้ใหญ่ ที่ไม่ทอดทิ้ง ในยามทุกข์ยากเช่นนี้ โยมพ่อเป็นตำรวจป่าไม้ แต่ว่าไปแล้วต้นไม้มันก็อยู่เฉยๆนะ แต่มีฆาตกรนี่มา มาทำฆาตกรรมต้นไม้อย่างเลือดเย็น โค่นแล้วโค่นเล่าเฝ้าจะโค่น โยมพ่อจึงกลายเป็นตำรวจผู้พิทักษ์ป่าไม้ ที่ขยันขันแข็ง รับผิดชอบสูงเป็นรปภของต้นไม้ ท่านเป็นที่รักของเพื่อนพ้องแต่ด้วยความที่ท่านยังหนุ่มและทำงานไกลครอบครัว ทำให้โยมพ่อทำผิดศีลแทบทุกข้อโดยเฉพาะศีลข้อห้า ต่อมาเมื่อโยมพ่ออายุมากขึ้นก็เลิกเหล้าเด็ดขาด เพราะท่านมีโรคประจำตัว <laughs> คือโรคเกาต์โรคหัวใจโต ผมก็ไปเยี่ยมท่านบ่อยๆซึ่งท่านมักจะถวายปัจจัยมาร่วมบุญกับครูไม่ใหญ่ทุกครั้ง กระทั่งท่านมีอาการปวดท้องรุนแรงอยู่หลายวัน โยมแม่เห็นผิดสังเกตจึงรีบพาส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกไส้ติ่งแตกต้องรีบผ่าตัดด่วน หลังจากผ่าตัดแล้วอาการของโยมพ่อก็ทรุดหนักแล้วก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้เจ็ดสิบสามปี หลังจากโยมพ่อเสียชีวิตได้สามวันตอนนั้นเป็นเวลาสองสามทุ่ม ผมและพระเพื่อนอีกสามรูปกำลังเตรียมงานอยู่บนเมรุ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดในเวลากลางคืน สุนัขหลายๆตัวแถวนั้น หอนอย่างโหยหวน ตอนนั้นพวกผมซึ่งเป็นพระภิกษุสามรูป ก็มีอาการไปตามๆกัน เด็ดแต่มองตากันปริบๆแล้วก็รีบผูกผ้าตกแต่งเมรุ จัดดอกไม้ต่อไปจนเสร็จอย่างรวดเร็ว โยมตาเป็นชาวจีนสู้ชีวิตขยันขันแข็งแต่ไม่รวย ทั้งๆที่ท่านทำงานหนักก็เอาเบาก็สู้มาตลอด นี่หลายสมองหลายมือแต่ยังไม่รวย แต่โยมตาก็อยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวและลูกหลานตามประเพณีชาวจีนทั่วๆไป ท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในท้องในวัยหกสิบสามปี สำหรับโยมยายเป็นคนใจบุญไม่เคยปฏิเสธการทำบุญ วัดไหนทำบุญอะไรโยมยายทำทุกบุญทำบุญทั้งปัจจัยไทยธรรม รวมทั้งช่วยเหลืองานต่างๆในวัด ทั้งนี้ท่านยังสอนลูกๆหลานๆให้เป็นคนดีให้มันทำบุญทำทาน แม้ตัวท่านจะมีเงินมีทองไม่มากแต่ท่านก็ทำบุญอย่างเต็มที่และเต็มกำลังเสมอ ท่านเสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะอาหารเมื่ออายุได้แปดสิบสามปี เพื่อนสหธรรมิกสองรูปแม้ว่าจะเกิดคนละครอบครัว แต่ทั้งสองรูปต่างปรารถนาจะเกิดเป็นพี่น้องกันในภพชาติต่อไป เออแปลกดีเวลาได้ปัจจัยมาท่านก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ให้ซึ่งกันและกัน และไม่ว่าครูไม่ใหญ่บอกบุญอะไรก็ตามทั้งสองก็จะชวนกันแก้ผังจน ในการตั้งกองบุญนั้นๆเสมอ แล้วก็ได้สร้างความตะลึงให้กับเพื่อนสหธรรมิกหลายครั้ง ในการปิดกองสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นกองเอ็มเล็กหรือเอ็มใหญ่ก็ตาม โดยเฉพาะบุญกฐินสามัคคีปีนี้ได้ทำเป็นปีที่สี่แล้วครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปทำหน้าที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอยู่ที่เมืองโยฮันเนสเบิร์ก ประเทศสหรัฐสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ครับ คำถามเหตุใดอาชีพทำนากุ้งของโยมแม่จึงร่ำรวยในช่วงแรก แต่ช่วงหลังกลับขาดทุน แต่ผมก็อยากจะรู้ว่ากุ้งที่ตายเองในบ่อเลี้ยงกับกุ้งที่ตายเพราะส่งขายให้เขาฆ่าเป็นอาหาร ผู้เลี้ยงกุ้งจะมีส่วนในวิบากกรรมนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับอืมก็น่าศึกษานะจ๊ะ ผู้ที่เลี้ยงกุ้งขายจะได้รับวิบากกรรมทั้งภพนี้และภพหน้าอย่างไรบ้าง จะแก้ไขวิบากกรรมนี้จากหนักให้เป็นเบาต้องทำอย่างไรครับ วิบากกรรมใดโยมแม่ต้องประสบเหตุการณ์ทั้งน้ำท่วมบ้านหลายครั้ง ทำให้มีความลำบากในครอบครัวจะแก้ไขได้อย่างไร โยมพ่อมีกรรมใดจึงป่วยด้วยไส้ติ่งแตก โยมพ่อตายแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน ได้รับบุญจากการบวชของผมอย่างไรครับ ถ้าหากไปทุกขติภูมิทำอย่างไรจึงจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ หลังจากโยมพ่อเสียชีวิตได้สามวัน คืนนั้นเวลาสองสามทุ่ม มีสุนัขหอนอย่างโหยหวนโยมพ่อมาเยี่ยมผมใช่ไหมครับ ท่านมาสภาพไหน มีข้อความอะไรฝากบอกกับผมมาหรือเปล่าครับ โยมตาโยมยายตายแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรนี่ล้วนตายหมดเลยไหมจ๊ะ เพื่อสาธมิกทั้งสองรูปในชาตินี้ ได้เกิดในครอบครัวที่ยากจนแต่สามารถปิดกรได้สำเร็จทุกครั้ง ชาติต่อไปผังจนของทั้งทั้งสองรูปถูกรื้อไปอย่างไรบ้างครับ แต่อดีตทั้งสองรูปสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร มีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไร ได้ลงมาทั้งสองรอบไหมครับอืม แต่การตั้งความปรารถนาว่าอยากจะมาเกิดมาเป็นพี่น้องกันจะจะมีผลเสียหายอะไรหรือไม่ครับ บุพกรรมใดๆผมเกือบตายหลายครั้ง เช่นเพราะจมน้ำและถูกรถชนแต่รอดตายมาหลายครั้ง วิบากกรรมใดๆผมเป็นโรคมะเร็งในช่องท้อง และเหตุใดผมจึงรอดตายหายป่วยจากโรคร้ายนี้ ผมจะมีโอกาส จะมีโอกาสกลับมาเป็นโรคมะเร็งอีกไหมครับ และที่ฝันถึงครูไม่ใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร ผมอยากทราบว่าผู้ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งหากปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆจะมีส่วนช่วยทำให้อาการทุเลาเบาบางหรือหายเป็นปกติได้เร็วขึ้นหรือไม่ครับ หรือควรจะต้องสั่งสมบุญในรูปแบบใดเป็นพิเศษครับ อ่านี่ไงบุญถวายยาคิลานเภสัชนี่ไง ปัจจุบันผมรับบุญอยู่ที่กองรักษาบรรยากาศคอยดูแลความเรียบร้อยในขณะที่สาธุชนกำลังปฏิบัติธรรม บุญนี้จะทำให้ผมและทีมงานได้รับอานิสงส์อย่างไร ผมและโยมแม่สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำหน้าที่อะไรในหมู่คณะเดี๋ยวเรามาสร้างบารมีทั้งสองรอบไหมครับอืม มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้างครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า นากุ้งของโยมแม่ช่วงแรกร่ำรวยแต่ช่วงหลังขาดทุนเพราะ ทานบารมีในอดีตที่ทำในช่วงแรก แต่ไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ ไปให้มารวยด้วยสัมมาชีวะ มาส่งผลให้ร่ำรวยก่อน แต่เนื่องจากทำบุญมาไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้ขาดทุนในภายหลังเพราะไม่มีบุญรองรับสมบัติ อีกทั้งในชาตินั้น ต่อมา ก็ได้อธิษฐานว่า อย่าได้ทำบาปใดเลยดังนั้นบุญปนบาปนี้ จึงได้ช่อง ส่งผลให้เลิก จากกิจการมิจฉาชีวะจ้ะ ถือว่าเป็นบุญ ที่ปนบาป กุ้งที่ตายเองในบ่อเลี้ยงกุ้งตามทันไหมจ๊ะ กุ้งที่ตายเองในบ่อเลี้ยงกุ้งก็จะส่งผลให้ผู้เลี้ยงกุ้งประสบภัยด้วยโรคระบาด เนื่องจากกุ้งตายเองเรามาเลี้ยงมันเอามาขังมันไว้อย่างนี้ และผู้เลี้ยงกุ้งมีเจตนาน้อยกว่ากุ้งที่ส่งขายเขาฆ่า เรามาเลี้ยงแล้วกุ้งมันตายเองเนี่ย แต่การเลี้ยงแล้วส่งไปให้เขาฆ่านั่น จะส่งผลให้อายุสั้นและมีโรคภัยไข้เจ็บจ้ะ แต่ถ้าหากว่ากุ้งตายเองนั้นแค่เป็นโรคระบาด คืออายุสั้นและมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน ต่างแต่ว่ากุ้งตายเองนั้นมีวิบากกรรมส่งผลน้อยกว่ากุ้งที่เลี้ยงแล้วส่งขายเขาฆ่าเป็นอาหาร ตามทันไหมจ๊ะ ผู้ที่เลี้ยงกุ้งขายจะได้รับวิบากกรรมคือ มีโรคภัยไข้เจ็บมากและอายุขัยก็จะไม่ยืนยาว ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตชาติต่อไปด้วย ภพชาติต่อไปก็จะ เป็นโรคภัยไข้เจ็บและอายุไม่ค่อยจะยืนเท่าไหร่ จะแก้ไขก็ให้หักดิบเลิกทำอาชีพนี้และสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆแล้วอุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์เหล่านั้น อีกทั้งต้องนั่งธรรมะให้เห็นพระในตัวจ้ะ โยมแม่ประสบภัยน้ำท่วมบ้านหลายครั้งทำให้ครอบครัวลำบากเพราะ เคยอนุโมทนาบาปมาในอดีต เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นท่านเกิดในเมืองเมืองหนึ่ง ผู้ปกครองเมืองได้ส่งทหาร ให้ไปทำการรบเพื่อยึดอีกเมืองหนึ่ง โดยสั่งให้ทหารไปทำลายเขื่อนกั้นน้ำ จนน้ำท่วมเมืองนั้น แล้วท่านในฐานะ อยู่ในเมืองที่ผู้ปกครองส่งไป ส่งทหารไปทำลายเขื่อนก็ยินดี ดีใจที่ทหารเมืองตนทำเช่นนั้นจนชนะศึก มาส่งผลให้เจอน้ำท่วม จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและมาอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ แค่พลอยยินดีแค่นั้นเอง กระแสแห่งบาปก็ไหลแป๊บ มีอายตนะดูดเข้าไปหาเลย ไปอยู่ในกลางกาย โยมพ่อป่วยที่ไส้ติ่งแตกเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ แต่แล้วก็ไปเป็น เป็นภูมิเทวาชั้นดีด้วยบุญที่ลูกบวชให้ จึงทำให้ท่านนึกถึงบุญได้ในช่วงท้ายจึงทำให้ปิดอบายจ้ะ พอหลังจากท่านตายใหม่ๆท่านกลับมาวนเวียนอยู่กับครอบครัว สุนัขเห็น จึงพูด ภาษาของสุนัข ไม่ได้พูดภาษามนุษย์ ถ้าพูดภาษามนุษย์จะหนักกว่านี้ ถ้าพูดภาษามนุษย์เอาท่านครับท่านมาแล้วเหรอ อะไรจะเกิดขึ้น อ่าเห็นไหมจ๊ะ เพราะนั้นมันแค่เห่าหอนนี่ดีนักนะ ท่านก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้และฝากขอบคุณอนุโมทนาที่อุทิศบุญไปให้ท่าน จึงทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีโอกาสไปอบาย โดยเฉพาะได้รับบุญจากพระลูกชายเป็นหลักจ้ะ โยมตาตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะ แต่ก็ฝากอนุโมทนาขอบคุณมาที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านทำให้ท่านมีอาหารทิพย์เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยดีขึ้นจ้ะ โยมยายตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองของชั้นยามาโอ้สวรรค์ชั้นที่สามเลย ได้บุญที่ทำอย่างต่อเนื่องในพระพุทธศาสนา เห็นไหมจ๊ะสามีภรรยาไปคนละที่คนละทาง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น และฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศไปให้ท่านฝากมาบอกว่าตอนนี้ท่านมีความสุขสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะ เพื่อนสาธมิกทั้งสองรูปชาตินี้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แต่สามารถทำบุญปิดกองได้ทุกครั้ง ชาติต่อไปผังจนก็ถูกรื้อไปได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้ว อืม ให้ทำบุญต่อไปอีกบ่อยๆจนกว่าผังจนจะถูกรื้อหมดจ้ะ พุทธดอนที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นพี่น้องร่วมสาบาน สาบานมันจะเป็นพี่น้องกัน แต่เกิดคนละบ้านนะ คนละครอบครัว คล้ายชาตินี้ แล้วก็ได้เป็น เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชด้วยกันทั้งคู่ ตามพระราชา มาบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่ทั้งคู่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้ก็ถึงดวงธรรมใสๆของพระใสๆด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ลงมาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบจ้ะ การตั้งความปรารถนาที่จะมาเกิดเป็นพี่น้องกันในภพชาติต่อไปก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร เราจะได้ประคับประคองกันในการสร้างบารมีให้ดียิ่งขึ้นไปจ้ะ นอกจากเกิดคนละบ้านแล้วก็น้องหญิง พี่ชายในอีกเรื่อง แต่ลูกเกือบตายหลายครั้งเช่นพระจมน้ำบ้างรถชนบ้างแต่รอดตายทุกครั้งเพราะ เคยเป็นทหารนี่ เดี๋ยวก็รบทัพจับข้าศึกมาทรมาน แบบนั้นน่ะ ส่งผล แต่เป็นแค่เศษกรรมแล้วจ้ะ ทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช กอบกับชาตินั้นได้ทำบุญกับหมู่คณะมาและมักจะอธิษฐานจิตบ่อยๆว่าขอให้พ้นจากวิบากกรรมทรมานข้าศึกและฆ่าข้าศึกมากมาย ดังนั้นบุญดังกล่าวจึงไปตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบาจ้า จึงรอดตายได้ เป็นโรคมะเร็งในช่องท้องแต่หายได้เพราะ อ่าถูกต้องจากวิบากกรรมปาณาติบาตที่แทงข้าศึกที่ช่องท้อง อืม แล้วก็เตะ เตะพา เตะต้องกล่องเนี่ยดวงใจจนดวงใจไม่อาจโผล่ มารวม <laughs> ส่งผลจ้ะ อาหายได้เพราะ <laughs> ถูกต้องจ้ะ มุกหมู่กันนะ ถ้ามันสั่งสมบุญทั้งบุญได้มากๆแล้วติดฐานจิตบ่อยๆก็จะไม่กลับมาเป็นอีก <laughs> แต่ถ้าประมาทมาได้แล้วก็ อืม กลับมาอีกจ้ะ ส่วนที่ฝันถึงครูไม่ใหญ่กับเพราะใจผูกพันแล้วก็สร้างบุญร่วมกันมาจ้ะ ผู้ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง หากปล่อยสัตว์ปล่อยปลานั้นบ่อยๆก็จะมีส่วนช่วยให้ ผ่อนหนักเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญในปัจจุบันอันนี้ต้องศึกษาจ้ะ บุญในปัจจุบันกับวิบากกรรมในอดีตที่ทำมาเนี่ยอย่างไหนจะมีปริมาณมากกว่ากัน ถ้าหากวิบากกรรมน้อยบุญปัจจุบันมากก็หาย ถ้าวิบากกรรมเก่ามากบุญปัจจุบันน้อยมันก็ไม่หายแต่หนักเป็นเบา ยืดอายุออกไปได้หน่อยหนึ่ง ก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลานั่งธรรมะให้เข้าถึงพระภายในหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายเข้าไปดีจ้ะ ปัจจุบันตัวลูกอยู่กองรักษาบรรยากาศคอยดูแลความเรียบร้อยในขณะสาธุชนปฏิบัติธรรมนั้น ตัวลูกและทีมงานจะได้อานิสงส์เอาโดยย่อนะจ๊ะ คือเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็จะทำให้บุญนี้ส่งผลให้ได้เกิดในปฏิรูปประเทศที่เป็นสัปปายะ ให้เข้าถึงธรรมได้อย่างรวดเร็ว และจะปฏิบัติธรรมได้สะดวกตรัสรู้ได้เร็วเป็นต้นจ้ะ โยมแม่ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยเป็นกองเสบียงประเภทบางครั้งก็เต็มที่บางครั้งก็เต็มที บางครั้งก็ตามอารมณ์ ไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรดังนั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันจ้ะ ท่านก็มีผลการปฏิบัติธรรมได้กุศลนิมิตมั่นคงบ้างไม่มั่นคงบ้าง ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์ ได้ลงมาสร้างบารมีเพียงรอบเดียวจ้า ดังนั้นชาตินี้ต้องตั้งใจให้ดีในการสร้างบารมีเพื่อจะได้เปลี่ยนผังใหม่กลับไปดุสิตบุรี อาจจะมีกายมนุษย์หยาบอยู่ในแก้ได้นะจ๊ะ ส่วนตัวลูกเองพุทธนอนที่ผ่านมาก็ได้เป็นทหารพระราชาที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชา บวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระสายสว่างตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ลงมาสร้างบารมีได้สองรอบจ้ะชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และติดฐานจิตตามติไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า